ล่าสุดจ้ะก็คือฉันไปเจอแคมเปญ Boots ที่เขามีให้โหวตเป็นรางวัลเป็น award ประจำปีของเขาอะนะใช้แล้วชอบขายดีที่สุดอะไรอารมณ์ประมาณนั้นการันตีด้วยรางวัลฉันก็ อยากรู้อะว่าแบบรางวัลอะไรดียังไงเนอะวันนี้มารีวิวเรื่องของสูตรแล้วก็หลายๆสูตรแต่ก็เป็นผู้ใช้จริงจริงๆด้วยดีจริงไหมสมกับรางวัลที่ได้ไหม นอนดึกเป็นเหตุสังเกตได้จ้ะล่าสุดไถ feed ไปเจอ Boots เขาเป็น award ประจำปีของเขาอะนะเขาคัดสกินแคร์ตัว top ที่คนใช้แล้วชอบที่สุดมาหลังๆก็จะเริ่มมีกระแสข่าวเนอะเวลาที่เราเห็นผลโหวตอะไรแบบนี้คนก็จะเริ่มมีเสียงแตกว่าเอ๊ะดีจริงไหมมีนอกมีในอะไรยังไงไหมอ่ะอันนี้เราไม่รู้แต่ในฐานะของคนที่แบบชอบเช็คสูตรแล้วก็เป็นผู้ใช้จริงอยู่สำหรับบางตัว <laughs> ไม่ใช่ทุกตัวนะอันนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวกันแบบ real ๆเขาน่าจะมีอยู่ทั้งหมด14หมวดไหมแต่วันนี้มองหยิบมา10หมวดนะคะมารีวิวเริ่มที่หมวดแรกจ้ะหมวดสกินแคร์หน้าใสที่ใครๆก็ love มันแน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นตัวนี้เด้อ Eucerin Spotlight เป็นอะไรที่หมองใช้มาตั้งแต่รุ่นที่เป็นหัวปั๊ม2อันนะมาจนถึงแบบรุ่นที่เขาออกเป็นตัวคริสตัลอะไรต่างๆมาแล้วนะคะก็ยังคงใช้อยู่นะก็ต้องบอกว่าสมมงเลยเนอะเพราะด้วยความที่เขามี active ที่มาช่วยเนี่ยประมาณ5ตัวแต่ว่า Active Hero จริงๆนะคะก็คือใช้เป็นตัว Thiamidol Thiamidol เนี่ยเป็น whitening ที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินความจริงก็คือ Beiersdorf เนี่ยเขาวิจัยนะคะเขาไป compare กับสาร whitening ประมาณ 5,000 ชนิดอะแล้วปรากฏว่า Thiamidol เนี่ย win จนได้ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์นะคะซึ่งไม่ใช่ง่ายๆเลยที่ active จากบริษัทเอกชนเนี่ยจะได้รับการตีพิมพ์ในวารสารที่มีความน่าเชื่อถือก็มาช่วยเรื่องจุดด่างดำเรื่องความหมองคล้ำนะคะที่เหลือก็จะเป็นสารที่มาช่วยให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ปลอบประโลมผิวคือได้ทั้งคนที่มีปัญหาจุดด่างดำแล้วก็คนที่มีปัญหาฝ้าแฟนเพจหลายๆคนหมองใช้แล้ว feedback ปรากฏว่าดีเพราะว่าฝ้าแลดูจางลงแต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่ก็คืออันนี้30มิลลิลิตรเนาะราคา 2,100 บาทสูตรนี้เป็นสูตรที่เข้า top list ของหมองหลายๆรีวิวนะหมองมองว่าใครเป็นฝ้ามีงบก็จัดเลยหมวดถัดไปเลข4แล้วไงหน้าไม่ใช่เพราะ item นี้จ้ะ จะบอกว่าชอบเขาตั้งชื่อหมวดมัน create มากอะมันดูแบบสนุกสนานสูตรนี้ที่เข้า win เนี่ยก็เป็นของ Eucerin เช่นเคยนะคะเป็นตัว 3D Serum นะคะเป็นสูตรที่หมองรีวิวไปแล้วแล้วก็ใช้จริงมาจนถึงปัจจุบันนี้ส่วนผสมหลักๆก็เน้นในแง่ของการให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ริ้วรอยนะอย่างโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะมีตัว Arctium ด้วยนะคะอันนี้ก็มี Thiamidol นะจะไม่แค่ช่วยลดริ้วรอยผิวกระจ่างใสก็ได้นะคะหมองว่าเหมาะสำหรับคนวัย40บวกที่อยากจะให้ริ้วรอยดูจางลงในขณะที่ก็อยากให้ผิวดูกระชับขึ้นแบรนด์เขาเคลมเรื่องกระชับนะแต่คราวนี้เนี่ยการกระชับผิวมันจะไม่ได้กระชับเหมือนกันใช้หัตถการในการทำให้หน้ายกแบบนี้ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการที่หน้าดูมีริ้วรอยแล้วมันดูไม่เต่งตึงไม่สดใสอ่ะอันนี้จะช่วยทำให้ผิวอิ่มฟูดูกระชับขึ้นราคาจะบอกว่าก็ได้เรื่องเพราะว่า30มิลลิลิตรอันนี้ 3,300 บาทคุณมีหลายคอมเมนต์ที่เอามาใช้แทน moisturizer เลยนะคะมองว่าถ้าใช้ moisturizer ที่ไปเน้นเสริมเกราะป้องกันผิวเนี่ยก็ยังอยากให้ใช้คู่กันไม่ได้อยากให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะคะต่อไปหมวดที่3เรื่องสิวเรื่องจิ๋วเพราะว่า item นี้เห็นไหม อันนี้ก็ถูกต้องอีกเช่นเคย La Roche-Posay Effaclar เนี่ยหม่องใช้หมดไปหม่องก็นับขวดไม่ถ้วนแล้วนะ เป็นเซรั่มที่ช่วยลดการอุดตันของสิวนะคะ mix สารผลัดเซลล์มา 3 กลุ่มด้วยกันก็คือ HA BHA แล้วก็ LHA นะ รวมถึงมี niacinamide ที่มาช่วยลดรอยดำรอยแดงของสิวด้วยหม่องไม่รู้เป็นไรหม่องใช้ตัวที่เป็นสารผลัดเซลล์ของสูตรอื่นไอเรื่องสิวอุดตันอะไรต่างๆเนี่ยก็ช่วยได้ดี แต่รู้สึกว่าส่วนใหญ่อะไปไม่ถึง microcomedone เหมือนสูตรนี้เลย ใช้ La Roche-Posay Effaclar ทีไรรู้สึกว่าเขาดันสิวที่คางขึ้นมาแบบเยอะมาก แล้วต้องใช้เวลาสักพักเนี่ยพวกสิวอุดตันเหล่านี้ก็จะหายไป อันนี้ไซส์ 30 มิลลิลิตรคุณราคา 1,300 บาท ต่อไปมาที่โฟมล้างหน้าจ้ะ ฝาแดงตัวนี้ก็คือ Acne Aid เนอะหลายคนรู้จักอยู่แล้วนะคะ เป็นสูตรโฟมล้างหน้าสำหรับคนที่เป็นสิวผิวมันนะ ตัว surfactant ที่ใส่มาถึง 6 ตัว แล้วก็เป็น surfactant ที่ค่อนข้างมีความอ่อนโยนด้วย ที่เหลือก็เน้นเป็นสารให้ความชุ่มชื้น เพราะว่าเขาเป็นสูตรที่ออกแบบมาให้ล้างแล้วยังรู้สึกว่าชุ่มชื้นอยู่ ด้วยตัวสูตรอะถ้าไม่รวมตัว surfactant จะเห็นว่าเขาเป็นสูตรที่มีความมินิมอลพอสมควร เพราะว่าใส่สารมาไม่เยอะเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวไม่อยากจะเอาหน้าไปเสี่ยงกับสารหลาย ๆ ตัวที่อาจจะทำให้เกิดการแพ้การระคายเคือง อันนี้ไซส์ 50 มิลลิลิตรคุณจะเห็นว่าถ้าเทียบกับมือเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่อะเนาะราคาร้อยต้นๆค่ะหมองใช้ไม่กี่วันก็หมดแล้ว ถ้าเทียบเป็นราคาต่อซีซีก็ถือว่าแรงเมื่อเทียบกับโฟมล้างหน้าทั่วไปอะค่ะ อันนี้หมองใช้ไม่กี่วันก็หมดแล้ว แต่ถ้ามีงบก็จัดเลยค่ะ เป็นโฟมล้างหน้าที่ดีตัวหนึ่งเลย ต่อไปหมวดที่ 4 item สุด basic แต่ขาดไม่ได้ ฉันให้พวกเธอเดาว่าคือตัวไหนจะได้ พอหยิบตัวนี้ขึ้นมาหลายคนมองเชื่อเลยว่ากำลังเสียงแตกอยู่ใช่ไหม เป็นตัวเซนกะ Perfect Whip นะคะ เดี๋ยวมาดูที่สูตรของเขาก่อนว่าเขาก็จะเน้นไปที่สารให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็จะมีตัว lauric acid ที่มาช่วยดึงค่า pH ของสูตรให้ลดลงนะ รวมถึงมี potassium myristate ที่เป็นตัวมาช่วยกำจัดสิ่งสกปรกอะไรเป็นสาร surfactant นะ ตัวเซนกะ Perfect Whip เป็นอะไรที่สมัยก่อนเราไปญี่ปุ่น เราจะต้องซื้อกลับมาถูกไหม เพราะว่าด้วยฟองโฟมเขาคือนุ่มเขานุ่มจริงๆเขาเป็นต้นตำรับของโฟมล้างหน้าที่ฟองโฟมนุ่มอะใช้แล้วฟิน แต่ปัญหาก็คือว่าชาวตอกตอกก็เสียงแตกกันว่าเขาค่า pH สูงอาจจะทำให้ผิวเกิดการระคายเคืองได้ในอนาคต แต่บอกตามตรงนะจะโกรธใช่ไหมเนี่ยหมองก็ยังไม่ได้เคยเจอใครที่ทดสอบค่า pH แบบถูกต้องตามหลักเภสัชกรรมจริงๆแล้วมันก็อาจจะดูไม่ค่อยแฟร์กับแบรนด์เท่าไหร่เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็รอแบรนด์ออกมา confirm ค่า pH ว่าโอเคแหละถ้าค่า pH สูงจริงๆ ในอนาคตอาจจะต้องมีการปรับปรุงสูตรยังไงบ้างก็ว่าไปหมองก็ทดสอบค่า pH คร่าวๆนะคะ ซึ่งมันก็ได้เป็นเบสจริงนั่นแหละ แต่ก็ต้องบอกว่าถึงแม้เราจะใช้เทคนิคทางเภสัชกรรมแล้วแต่อุปกรณ์เรามันก็ยังไม่ได้ accuracy นะ ก็เลยยังตัดประเด็นนี้ออกไป เพราะเรายังพิสูจน์ไม่ได้นะคะ หลอดนี้ไซส์ใหญ่พอสมควรเลย 120 กรัม ราคา 179 บาทเองต่อมาเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ฉันรักก็คือ CeraVe จ้ะ อันนี้เป็น moisturizing cream นะคะ ปกติหม่องเป็นคนผิวมันหม่องจะใช้เป็นตัว moisturizing serum นะ แต่ตัวครีมเนี่ยก็มีติดบ้าน เพราะอย่างหน้าหนาวเนี่ยก็หยิบมาใช้ ถึงมันจะไม่หนาวแต่ผิวเรา sense นะ มันจะแห้งกว่าหน้าปกติ หม่องชื่นชม CeraVe ในฐานะที่เขาเป็นผู้นำด้าน moisturizer ต้องบอกว่าเขาเป็นผู้นำนะ เพราะว่าแต่ก่อนบ้านเราอะเทรนด์เราจะชอบไปทาง whitening ถูกไหมหรือไม่ก็ลดริ้วรอยค่ะ เราจะไม่ให้ความสำคัญกับการใช้ moisturizer เท่าไหร่ แต่ CeraVe เขาเป็นเจ้าแรกๆที่ออกมา educate เกี่ยวกับการใช้ moisturizer ที่เสริมเกราะป้องกันผิวนะ ก็เลยทำให้กระแสการใช้ moisturizer บ้านเราเนี่ยบูมขึ้นมานะคะ แน่นอนว่าเขาก็ใช้ ตัว ceramide ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ แล้วก็มีสารให้ความชุ่มชื้นผิวเข้ามา บวกกับเทคโนโลยี MVE ที่แบรนด์เนี่ยเคลมว่าทำให้ความชุ่มชื้นอยู่ได้ยาวนานตลอดทั้งวัน ใครใช้แล้วอยู่ได้ยาวนานทั้งวันไหมก็อยากให้คอมเมนต์มาเมาท์มอยกันหน่อยหม่องเห็นหลายๆคอมเมนต์บอกว่าใช้แล้วมีปัญหาเรื่องการอุดตันใช่ไหมแต่จะบอกว่าตัวหม่องใช้แล้วไม่มีปัญหาใดๆเลย เป็น moisturizer อีกหนึ่งสูตรที่หม่อง love ใครที่มีปัญหาเรื่องการอุดตันสิ่งแรกที่เราต้องเอก็คือ 1 เราต้องไป clean หน้าให้สะอาดนะคะแต่จริงๆแล้วเขามีสารที่มีโอกาสทำให้เกิดการอุดตันได้อยู่แต่มันเป็น minor อันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนเนอะหลอดนี้ 50 กรัมคุณราคา 210 บาท หมวดที่ 5 จ้ะสุดยอดสกินแคร์ช่วยแก้ปัญหาผิวแบบตรงโจทย์ก็จะเป็นตัว Dragon Blood นะ Dragon Blood ก็เป็นเจ้าแรกที่ถือกำเนิด active ที่ชื่อว่า Croton Lechleri เช่นกันในบ้านเรานะคะ คือสารเขาจะมีสีแดงคล้ายกับเลือดนะเนอะก็เลยเรียกสารนี้ว่าเลือดมังกรนะคะ ก็ทำหน้าที่มาสมานแผลมากระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ก็เลยลดรอยแผลเป็นได้เขา plus มาด้วยสารอื่นๆ ที่ช่วยในการลดการอักเสบคุณใช้ได้ทั้งรอยดำสิวแล้วก็รอยแผลเป็นนะคะ ข้อดีก็คือว่าเขาสามารถใช้ได้ตั้งแต่ตอนที่แผลสิวยังไม่ได้หายสนิทนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยลดการอักเสบของแผลก็จะเกิดรอยดำน้อยลง หลอดนี้ถ้าเทียบไซส์กับราคาก็เอาเรื่องอยู่เพราะ8กรัม200 กว่าบาท ใครที่มีปัญหาเรื่องแบบรอยดำสิวเต็มหน้าก็พอสมควร หลายคนไม่ชอบกลิ่น แต่ส่วนตัวมองข้ามได้ค่ะ ไม่ติดปัญหานะคะอ่ะใครมีรอยสิวก็ไปลองใช้ดู ต่อไปไอเทมที่ 6 ค่ะ number one ไอเทมลัดฟ้าราคาน่ารักฉันให้พวกเธอเดาว่าคือไอเทมไหนจ้าดัน ก็คือไอเทมนี้ มันเป็น dry แชมพูคุณชื่อ The Rule Shower ไหมหม่องอ่ะเป็นคนที่หัวไม่ได้มันเร็วขนาดนั้น แต่ก็มีปัญหาเรื่องการแบบ 2-3 วันฉันกว่าจะสระผมมานะ แต่ว่าก็ไม่เคยซื้อมาลองใช้สักที เพิ่งได้ลองตอนที่เขาได้รางวัลจาก Boots เนี่ยแหละ แล้วก็เพิ่งเอามาใช้นะคะ แล้วตอนนี้หัวก็ยังมันอยู่นะ เดี๋ยวสเปรย์ให้ดู ขอสเปรย์ครึ่งนึงนะ กลิ่นดีอะกลิ่นหอม แล้วก็มีความเย็นแต่มันไม่ได้เย็นแบบมิ้นท์แบบแสบๆนะ จะมีความเป็นผงสีขาวๆ จะต้องเอามือแบบมาช่วยขยี้นะคะ ให้สีขาวของแป้งนะจางไป อ่ะ แล้วเรามาดู ความต่าง มันรู้สึก ฝั่งเนี้ยจะรู้สึกแบบร่อนๆหน่อยอ่ะ ผมร่อนๆอ๋อเข้าใจละ ไม่รู้ในกล้องเห็นชัดไหมค่ะ แต่ว่าเนี่ยถ้ามองดูเนี้ยมองจะเห็นว่าฝั่งเนี้ยสามารถทำให้ได้ฟูได้มากกว่า ด้วยการที่เราใช้มือยกขึ้นอย่างนี้จริงๆ แต่ในขณะที่อันเนี้ยก็เรียบแป้ไปเลยเนาะ เป็นไอเทมลัดฟ้าจริงเขาใช้ตั้งชื่อ มีส่วนผสมรวมน้ำหอมแล้วนะประมาณ 9 ตัวนะคะ ที่มาช่วยบำรุงผม แล้วก็เขาฆ่าเชื้อได้ด้วย อ๋อฆ่าเชื้อจากแอลกอฮอล์นี่แน่โอเคแอลกอฮอล์ก็ฆ่าเชื้อได้จริงๆนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าถ้าใช้บ่อยเนี่ยอาจจะมีโอกาสทำให้หนังศีรษะแห้ง แล้วอาจจะเกิดปัญหาเรื่องหนังศีรษะเป็นขุยตามมานะมันก็แนะนำว่าไม่ควรจะใช้บ่อยจนเกินไปเนอะใครที่เป็นสายขี้เกียจสระผมแนะนำให้ติดบ้านเลย แต่ว่าถ้าแบบ3วันแล้วผมยังไม่สระอันนี้ไม่รู้นะว่าจะเอาอยู่ไหม ราคาก็คือน่าลองเลยอ่ะ อันนี้ไซส์แบบ50มิลลิลิตรนะก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ แต่มัน190กว่าบาทเองอะหมวดที่7จ้ะเป็นสุดยอด vitamin c แบบนี้ต้องมีแล้วล่ะ ฉันรีวิว vitamin c มาทั้งปี น่าจะประมาณ10กว่ายี่ห้อได้มั้งให้เดาว่าสูตรไหนเข้าจ้าเด้ เป็นสูตรที่ฉันไม่ได้รีวิวเดี๋ยวมาดูกันนะคะคือด้วยความที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เข้าบูธมั้งเพราะแถวบ้านมีแต่วสันเราก็เลยไม่ได้เห็นสินค้าตัวนี้เนาะก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ลองนะคะจนเขามาติด award นี่แหละก็เลยอยากจะลองมาดู texture ก่อนอื่น โอเคตัว texture เป็นน้ำไหลโจกเลยจ้ะหมองว่ากลิ่นโอเคนะกลิ่นมีความดูเป็นส้มปนเล็กๆอะหลังใช้ก็รู้สึกว่าผิวยังชุ่มชื้นอยู่แล้วก็ไม่ได้แสบผิวนะคะมาดูส่วนผสมของตัว vitamin c vitamin c ใช้อนุพันธ์ vitamin c 2ตัวนะคะโอเคใช้ vitamin c ตัวดังก็คือตัว Trioethyl ที่มีความเสถียรแล้วก็ถึกทนแล้วก็ออกฤทธิ์ได้ดีค่ะอีกตัวจะเป็น Ascorbyl Tetraisopalmitate นะคะมาเสริมฤทธิ์กันในห้องการลดจุดด่างดำเพิ่มความกระจ่างใสแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระจริงๆ vitamin c กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วยนะมี niacinamide นะคะก็ใส่มาเป็นลำดับต้นๆเช่นเคยค่ะแล้วก็สารที่มาช่วยให้ความชุ่มชื้นถ้าดูจากสูตรเนี่ยก็จะเห็นว่า vitamin c เขาใส่มาไม่น้อยนะอย่าง Trioethyl เขาก็ใส่มากลางๆสูตรค่ะเป็น standard ของเซรั่ม vitamin c หลายๆตัวที่ใส่มาในระดับนี้อยู่แล้วข้างขวดเนี่ยเขียนว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวซึ่งหมองก็มองว่าน่าจะใช้ได้กับทุกสภาพผิวจริงๆนะคะราคาอันนี้100มิลลิลิตรค่ะขวดใหญ่พอสมควรนะคุณ169 บาท ไม่แปลกใจที่ทำไมเขาถึงแบบติด top list ขายดีเพราะว่าใครหา vitamin c ถูกและดีสักตัวอันนี้น่าลองหมวดต่อไปก็คือกันแดดตัวท็อปต้องช็อปแล้วป่ะเริ่มด้วยกันแดดตัวก่อนเลยฉันรีวิวกันแดดตัวก็หลายตัวพอสมควรค่ะให้เดาว่าตัวไหนเข้าวินจ้าเลย ก็คือ Banana Boat สูตรนี้เข้าวินนะสูตรนี้ SPF 50 PA 4บวกนะคะสารกันแดดที่ใช้มีความ strong พอสมควรเลยแล้วก็ที่เหลือจะเป็นสารที่ให้ความชุ่มชื้นผิวเข้ามาเขาเคลมว่าใช้ได้กับทุกสภาพผิวแน่นอนว่าผิวตัวเนาะมันก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่คราวนี้หมองอยากให้มาดูเนื้อกันคุณ Banana Boat นะในแง่ของความ strong กันแดดเนี่ยหมองถือว่าเขาใช้ได้ค่ะแต่จะให้ดูเนื้อ ว่าเนื้อเขาจะมีความขาววอกแล้วก็เหนอะอยู่ประมาณนึงเลยอ่ะเอาคุณเห็นไหมถ้าทาเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้เลยนะคะก็จะมีความขาวแล้วก็เหนียวประมาณนึงในขณะที่สมัยเนี้ยกันแดดถึงแม้จะเป็นกันแดดทาตัวเนี่ยเขาทำให้เนื้อบางเบากันเยอะแล้วอ่ะอันเนี้ยสีที่เป็นสีวอกเริ่ม drop ลงแล้วนะคะแต่ว่าความรู้สึกเหนียวที่ผิวยังมีอยู่เป็นสูตรกันน้ำค่ะใช้สำหรับไปทะเลได้นะคะแต่ราคาดีเพราะว่าหลอดใหญ่พอสมควร90มิลลิลิตรอันนี้ราคา400กว่าบาทนะคะเอาไปทะเลก็ถือว่าแบบคุ้มอะเพราะว่าเราต้องทาบ่อยต่อไปกันแดดหน้าแน่นอนว่าฉันรีวิวมากกว่ากันแดดตัวที่เข้าวินนั้นก็คือตัวนี้จ้ะ ก็คือตัวที่ฉันไม่ได้รีวิวอเนซ่านะอเนซ่าเป็นดาวค้างฟ้าที่อยู่มานานมากสมัยก่อนก็คือถ้าเรานึกถึงครีมกันแดดเราก็ต้องนึกถึงอเนซ่าใครไปญี่ปุ่นก็คือฉันต้องสั่งอเนซ่าฉ่ำโดยเฉพาะอเนซ่าสีทองนะคะกันแดดใส่มาจุกมาก UV filter ใส่มา9ตัวนะคะก็ถือว่าเป็นกันแดดที่ดีที่เหลือก็จะเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบผิวให้ความชุ่มชื้นแบรนด์เคลมว่าใช้ได้กับทุกสภาพผิวมองให้ดูเนื้ออเนซ่านิดนึงนะคะเขาเป็นแนวเนื้อน้ำนมนะคะมันก็จะไหลแบบนี้เวลาที่เราทาเนี่ยเนื้อเขาบางเบาก็จริงคุณแต่ว่า หลังจากที่ทาเนี่ยมันจะมีความมัน มองว่าคนที่หน้ามันเนี่ยอาจจะต้องการครีมกันแดดที่มีความมันน้อยกว่านี้อาจจะอยากได้ matte มากกว่านี้ค่ะซึ่งณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าครีมกันแดดทำเนื้อกันได้ดีมากๆค่ะทั้งบางเบาทั้งเนื้อแบบไม่มันไม่เยิ้มอันนี้ราคา900กว่าบาทขนาดไซส์60 ml เนอะถ้ามองในแง่ functional ของการกันแดดก็คือกันแดดได้ดี SPF 50บวก PA 4บวกค่ะแต่ถ้าเรามองในแง่ของการใช้งานเขาจะมีความมันอย่างที่บอกเนอะหมองก็เลยมองว่ากันแดดเนี่ยมันมีหลาย range หลายราคามากค่ะมีราคาที่กันแดดได้ดีราคาถูกกว่านี้แล้วก็เนื้อดีกว่านี้ก็ยังมีค่ะแต่ถ้าใครมีงบใครชอบอเนซ่าอันนี้ก็ไม่ว่ากันต่อไปจ้ะเป็น item ทำความสะอาดผิวกายใช้ได้กับทุกคนก็คือ item นี้ค่ะฉันชอบรีวิวนี้ของตัวเองเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Soap and Glory เนี่ยเดินผ่าน shelf เขาบ่อยมากแล้วฉันก็ไม่ได้ซื้อสักทีไม่ได้ลองสักทีนะคะจนมี award นี้ขึ้นมามันก็เลยลองเอามาใช้หน่อยแล้วปรากฏว่ากลิ่นคือแบบ ชอบกลิ่นอะกลิ่นดีมากนะคะสารใช้ทำความสะอาดเนี่ยมีประมาณ5ตัวด้วยกันที่เหลือก็จะเป็นแบบสารให้ความชุ่มชื้นแล้วก็น้ำหอมใส่มาเนอะเขาบอกว่าใช้ได้กับทุกสภาพผิวส่วนตัวเนี่ยมองว่าถ้าคนที่ผิวแห้งมากๆเพราะหมองจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นวิกฤตผิวแห้งแล้วก็ผิวระคายเคืองง่ายคันจนนอนไม่ได้อะค่ะอันนี้อาจจะไม่เหมาะอาจจะต้องไปใช้ shower oil ที่เป็น Eucerin อะไรฝั่งนั้นนะอันนี้จะเหมาะกว่าค่ะอันส่วนเนี้ยเหมาะกับผิวปกติเลยที่อยากอาบน้ำสะอาดแล้วก็ได้ผิวยังคงชุ่มชื้นอยู่แล้วก็เป็นแนวแบบฟินกลิ่นหอมไซส์เนี่ยใหญ่พอสมควรนะราคามันก็ไม่ถูกไม่แพงเพราะเนี้ย500มิลลิลิตรราคาก็ประมาณ550 บาทสุดท้าย item ที่10ที่จะรีวิวในวันนี้เป็น hero item ตัวปังในที่สุดน้อง TRESemmé ขวดแดงของฉันก็เข้าวิน ดีใจเพราะว่า TRESemmé เนี่ยเป็นแชมพูที่ถูกและดีสำหรับหมองนะคะคือหมองรีวิวไปแล้วแต่รีวิวแบบภาพนิ่งใน Facebook นะไปตามหาอ่านกันได้เป็นแชมพูที่เหมาะสำหรับคนที่ผมขาดหลุดร่วงจัดทรงยากผมแห้งแตกปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขามีส่วนผสมที่ช่วยบำรุงผมมาหลายตัวนะอย่างแบบตัวเคราตินที่เป็นตัว hydrolyze แล้วนะคะไซส์เล็กแล้วก็จะดูดซึมได้ง่ายขึ้นมีตัว cetrimonium ที่มาลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมส่วนสารทำความสะอาดเนี่ยเขาใช้เป็นโซเดียมลอเรตซัลเฟตนะเป็น SLES หลายคนที่กังวลเรื่อง SLS ก็มาใช้สูตรนี้ได้เพราะว่าอ่อนโยนกว่าแต่จะบอกว่าหาแชมพูที่ไม่มี SLES เลยอะผมยังไม่เคยเจอเลยเพราะว่าสระผมถ้าเกิดมันใช้สารทำความสะอาดตัวอื่นมันสะอาดไม่ค่อยสะอาดอะแล้วก็จะมีสารที่เป็นกลุ่มโปรตีนให้ความชุ่มชื้นมาด้วยนะคะราคาก็ไม่แรงอันนี้450มิลลิลิตรค่ะราคา199 บาทเองจบไปแล้วสำหรับรีวิวนะใครชอบตัวไหนหรือว่าจิ้มตัวไหนอยู่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันหรือว่าอยากให้หมองทำคลิปแบบไหนมาคอมเมนต์ไว้ได้นะคะแล้วก็อยากฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเผื่อปีหน้าทำอีกเนอะก็อยากให้เพิ่มความหลากหลายของหมวดนิดนึงอย่างวันนี้ที่หมองรีวิวมาเนี่ยเปิดมาด้วยราคา 2,000-3,000 บาทเลยนะอยากให้มีหมวดถูกและดีเผื่อว่าคนจะได้จิ้มตามได้ง่ายคราวหน้ามี award จากสถาบันไหนเดี๋ยวหมองมารีวิวให้ฟังอีกนะคะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยังหมองก็ฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่อง GURUCHECK วันนี้กูเรียมังไปแล้ว